ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณนั้นติดตำแหน่งเป็นนิจก็เท่ากับว่าชาวราศีเมษอาจจะต้องพบเจอเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่มันอาจจะติดติดขัดขัดสักนิดนึงชีวิตของคุณอาจจะดูห่อเหี่ยวหรืออาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะมีความน้อยๆหรือเส้นทางของการดำเนินชีวิตนั้นอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามากั้นขวางอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะอะไรครับก็เพราะว่าดาวอังคารซึ่งถือว่าอยู่ในจุดที่ต่ำต้อยเป็นดาวประจำตัวของคุณนั่นเองแต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่ายังมีตัวช่วยจากดาวพระอาทิตย์ที่มากุมตัวของคุณอยู่และก็ดาวพุธที่มากุมตัวของคุณอยู่อาทิตย์กับพุธอยู่ร่วมกันแบบนี้ยังเป็นลักษณะของดาวคู่วิชาการที่ยังสามารถนะครับอยู่เคียงข้างกับคุณได้อยู่ตรงนี้ก็เท่ากับว่าตัวของคุณเองยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่ยังสามารถก้าวผ่านอุปสรรคไปได้และก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้อยู่เช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ที่กุมตัวของคุณนั้นติดตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนะครับฉะนั้นการที่ดาวมหาอุดนะครับมากุมตัวของคุณและแถมเป็นดาวพระอาทิตย์ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นลักษณะของดาวประจำตัวของคุณติดขัดหน่อยแต่ว่าเนื่องจากจุดของการขับเคลื่อนมีแสงสว่างที่เข้ามากุมแบบนี้มันก็คือลักษณะของชีวิตที่ยังมีความก้าวหน้าเติบโตได้อยู่นั่นเองแต่นั่นแหละครับมันอาจจะมีเรื่องราวของอุปสรรคภาระและก็ปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนะครับในช่วงกลางเดือนนะครับในวันที่15พฤษภาคมอาทิตย์ก็จะเริ่มย้ายออกไปวันที่17พฤษภาคมดาวพุธก็จะย้ายออกไปฉะนั้นนะครับนับตั้งแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังวิถีชีวิตของคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกได้นะครับว่าชีวิตที่มันเครียดอยู่นั้นมันอาจจะทำให้คุณเองนะครับหลุดพ้นจากมันได้ยากกว่าเดิมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของชีวิตที่มันเริ่มที่จะสะดุดขึ้นหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีเมษนั้นก็คือดาวเสาร์นั่นเองการที่ดาวเสาร์ของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเส้นทางของเดือนลาภะเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณยังมีความก้าวหน้าได้ดีอยู่ยังมีความสำเร็จได้ดีอยู่นะครับเรียกได้ว่าเรื่องราวของการงานเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่ามันอาจจะมีอุปสรรคหน่อยแต่คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไปจนได้นั่นเองแต่พอดวงดาวต่างๆเริ่มทยอยออกดาวอาทิตย์หลุดจาก15นะครับก็จะเริ่มย้ายออกไปดาวพุธนะครับพอวันที่17ก็ย้ายออกไปและดาวการงานกัมมะของคุณพอหลุดจากวันที่19พฤษภาคมนะครับก็มีการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเส้นทางของเรือนวินาศอีกเช่นเดียวกันเท่ากับว่าการงานของคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ตึงๆมือหน่อยมีความตึงเครียดหน่อยมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองครับทำให้นะครับในเรื่องราวของวิถีการงานของชาวราศีเมษบางคนนะครับอาจจะต้องมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเกิดขึ้น หลายคนนะครับอาจจะเจอกับความกดดันเรื่องการงานกลับเข้ามาหรือรู้สึกว่าการงานมีความตึงเครียดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องราวของชีวิตนะครับที่มันอาจจะทำให้การงานของคุณเริ่มอยู่ในจุดที่สะดุดเกิดขึ้นนั่นเองเพราะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวประจำตัวของคุณนั้นยังอยู่ในจุดที่เป็นนิจยังอยู่ในจุดที่ยังไม่สามารถเอาชนะในเรื่องราวของปัญหาได้สักเท่าไหร่ ฉะนั้นปัญหาต่างๆของคุณนะครับช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นหน่อยฉะนั้นก็ต้องอดทนเฝ้ารอรอจนกว่าดาวพระอังคารย้ายในเดือนหน้านั่นเองมันถึงจะมีจุดที่เรียกว่าสามารถที่จะก้าวผ่านในเรื่องราวของอุปสรรคได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นนะครับก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดโคจรเข้าไปสู่ในเรือนวินาศตรงนี้ก็ถือว่าในเรื่องราวของการเงินยังมีจุดของการขับเคลื่อนได้อยู่ยังมีเรื่องราวของการเงินที่ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่เรียกได้ว่าถึงแม้ว่านะครับดาวการเงินจะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนวินาศแต่เนื่องจากเป็นมหาอุดนะครับก็ยังสามารถที่จะมีจุดดีๆเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเอง และนะครับยิ่งในช่วงของกลางเดือนนะครับมีดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามากระตุ้นมีดาวพุธโคจรเข้ามากระตุ้นอีกด้วยแบบนี้เท่ากับว่าก็ยังเป็นลักษณะของตัวช่วยที่สำคัญว่าตัวของคุณยังสามารถขับเคลื่อนเรื่องราวของการเงินไปได้ตลอดทั้งเดือนกันเลยก็ว่าได้ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีนะครับจะมีเกณฑ์การโยกย้ายหลุดไปแล้วจากเรือนการเงินของคุณก็ตามแต่ดาวพฤหัสถึงแม้ว่าจะมาจากภพที่ดีอย่างสุภะคือพูดง่ายๆคือการเงินของคุณก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแต่เขาก็มาจากวินาศด้วยก็เท่ากับว่าต่อให้คุณมีเงินคุณก็จะมีจุดของการเก็บไม่ได้เก็บไม่อยู่หรือมีปัญหาเรื่องการเงินตามมาเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันฉะนั้นการย้ายของดาวพฤหัสนั้นก็ถือว่าไม่ได้เป็นการกระทบในเรื่องราวของการเงินสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญที่จะเป็นตัวช่วยก็คือดาวพระอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาครับเพราะเขาถือว่าเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นให้นะครับในเรื่องราวของความสำเร็จด้านการเงินพอมีการหาเงินได้มากกว่าเดิมพอกระตุ้นให้เงินของคุณนั้นมีเรื่องราวของการเงินที่เข้ามาแบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันนั่นเองเพราะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวพระราหูโคจรเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีนะครับหลังจากในวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปเรียกได้ว่าโคจรอยู่ในเดือนลาภะลาภะเป็นเกษตรคุณจะมีเรื่องราวของรายได้แบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นถึงแม้เรื่องการงานอาจจะติดขัดถึงแม้ว่าการดำเนินชีวิตของคุณอาจจะมีปัญหาแต่ในเรื่องการเงินของคุณก็ถือว่ายังสามารถคล่องตัวอยู่หาเงินได้ดีอยู่ยังมีความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นได้อยู่แล้วก็มีเรื่องราวของการลุ้นได้เกี่ยวกับในการหาเงินแบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนวินาศก็ถือว่านะครับไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่โดยเฉพาะหลังจากในช่วงจังหวะที่ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาในวันที่ 19นะครับพฤษภาคม มันจะเป็นลักษณะของการเป็นคู่ศัตรูอยู่ร่วมกัน ดาวศุกร์อยู่กับดาวเสาร์อยู่ข้างกันแบบนี้ จะเป็นลักษณะของความอึดอัด ความกดดันที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็เลยจะทำให้คุณเองนั้น จะต้องพบเจอกับแรงอึดอัด แรงกดดัน แรงบีบบังคับนะครับ ที่จะทำให้เกิดลักษณะของการมีการประทะกันคำพูดจาที่รุนแรงใส่กันนะครับ ระหว่างคุณกับคู่ครองได้จนเป็นที่มาของการที่ต้องระมัดระวังว่าจะมีเกณฑ์การแยกทางกับบางคู่บางคนได้เลยทีเดียว ฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการสงบปากสงบคำเอาไว้ให้เยอะๆ มีเช่นนั้นจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้นั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีนักนะครับในช่วงของจังหวะที่ดาวอาทิตย์กุมตัวก็พอได้อยู่แหละครับแต่พออาทิตย์ย้ายเข้าไปหลังจากวันที่15เรื่องราวของความรักของคุณในการที่จะเริ่มต้นกับใครถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างยากกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวเสาร์เองมาอยู่เคียงข้างกับดาวปัตตนิหรือดาวคู่ครองแบบนี้ของคุณนั้นมักจะเป็นเรื่องราวของการที่จะต้องเจอกับการแข่งขันที่เยอะหรือมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นในจุดที่คุณต้องการความสำเร็จด้านความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่ก็ยังถือว่าช่วงครึ่งแรกไปได้อยู่แต่พอช่วงครึ่งหลังจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่คุณเองนั้นค่อนข้างที่จะต้องมีความอึดอัดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับความรักนะครับที่มันจะเกิดขึ้นทำให้คุณกดดันหรือลักษณะของชีวิตของคุณที่อาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเข้ามาระหว่างความรักหรืองานของคุณเกิดขึ้นได้นะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการอึดอัดสักนิดนึงนะครับแต่ในเรื่องการเงินของคุณก็ถือว่ายังดีอยู่ยังเป็นลักษณะของการเงินที่ขับเคลื่อนได้และก็มีเรื่องราวของความฟลุกด้านการเงินเกิดขึ้นได้อยู่กับเขาเช่นเดียวกันฉะนั้นภาพรวมในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าคุณเองก็ยังมีการขับเคลื่อนและก็ยังมีจุดให้คุณได้ยิ้มได้ของคุณอยู่ได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ